นิทานอีสปเรื่อง เต่าทองขี้เกียจ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเต่าทองตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าใหญ่ มีนิสัยขี้เกียจมาก มันไม่ชอบทำอะไรเลย นอนทั้งวัน กินใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาบนพื้นดินและไม่เคยออกไปไหนเลย แมลงตัวอื่นๆในป่า ต่างก็ไม่ชอบเต่าทอง พวกมันต่างก็ขยันขันแข็ง ทำงานหาอาหารเก็บสะสมไว้สำหรับหน้าหนาว แต่เต่าทองไม่เคยทำอะไรเลย พวกมันจึงไม่คบหากับเต่าทอง วันหนึ่ง มีจักจั่นตัวหนึ่งบินผ่านมา เห็นเต่าทองนอนอยู่ใต้ต้นไม้จึงถามเต่าทองว่า เจ้าไม่เบื่อบ้างเหรอที่นอนอยู่เฉยๆทั้งวัน เต่าทองตอบว่า ไม่เบื่อเลย ข้าชอบนอนมากกว่าอะไรทั้งนั้น จักจั่นจึงพูดต่อว่า แต่เจ้ารู้ไหมว่า ถ้าเจ้าขี้เกียจแบบนี้ หน้าหนาวเจ้าจะอดตายนะ เพราะเจ้าไม่มีอาหารเก็บไว้เลย เต่าทองไม่เชื่อจักจั่น มันคิดว่ามันคงหาอาหารได้ในหน้าหนาวเหมือนเดิม เมื่อถึงหน้าหนาว อาหารในป่าก็หายาก แมลงตัวอื่นๆก็ต่างพากันหลบลมหนาวอยู่แต่ในบ้านของตัวเอง และกินอาหารที่ตัวเองได้สะสมไว้ เต่าทองจึงพยายามหาอาหารท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ แต่เต่าทองก็หาอาหารไม่ได้เลย สุดท้ายเต่าทองก็ต้องอดอาหารตลอดทั้งฤดูหนาว เวลาผ่านไปสิ้นสุดฤดูหนาว เต่าทองก็รีบเร่งเก็บสะสมอาหารไว้กินในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง คติสอนใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขี้เกียจเป็นสิ่งที่ไม่ดี เด็กๆควรขยันขันแข็ง ทำงานหาเก็บไว้เพื่อยามลำบาก การช่วยเหลือผู้อื่น แบ่งปันสิ่งของจะทำให้เรามีมิตรภาพที่ดี นิทานเรื่อง เรมี่ไม่ชอบแปรงฟัน ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อ เรมี่ เรมี่เป็นกระต่ายที่ใจดีขี้เล่นและชอบกินของหวานเป็นชีวิตจิตใจ แต่ทว่า เรมี่กลับไม่ชอบแปรงฟันเอาเสียเลย ทุกๆ ครั้งหลังทานอาหารหรือของหวานแม่กระต่ายจะคอยบอกเรมี่ให้ไปแปรงฟัน แต่เรมี่มักจะบ่ายเบี่ยง หาข้ออ้างต่างๆ นานาเพียงเพื่อไม่ต้องแปรงฟัน วันหนึ่ง เรมี่ก็เริ่มรู้สึกปวดฟันเล็กน้อย ตอนแรก เรมี่คิดว่าเป็นแค่ความรู้สึกเจ็บเสียวธรรมดา แต่ยิ่งนานวัน อาการปวดฟันของเรมี่ก็ยิ่งรุนแรงขึ้นจนเรมี่กินอะไรไม่ได้ เรมี่ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวด แม่กระต่ายรีบพาเรมี่ไปหาหมอฟัน หมอฟันตรวจดูฟันของเรมี่แล้วบอกว่า เรมี่มีฟันผุเยอะมาก เพราะไม่แปรงฟัน จะต้องรักษาด้วยวิธีถอนฟัน เรมี่รู้สึกกลัวและเสียใจมากที่ไม่เชื่อฟังแม่กระต่าย หลังจากรักษาฟันเสร็จ เรมี่สัญญากับตัวเองว่าจะแปรงฟันอย่างสม่ำเสมอ เช้า และก่อนนอน และเรมี่ยังแปรงฟันอย่างถูกวิธีตามที่หมอฟันสอนอีกด้วย ตั้งแต่นั้นมา เรมี่ก็ไม่เคยปวดฟันอีกเลย ตอนนี้เรมี่มีรอยยิ้มที่สดใส มีฟันที่แข็งแรงและสุขภาพฟันที่ดี คติสอนใจ การแปรงฟันเป็นประจำ เช้า และก่อนนอน ช่วยป้องกันฟันผุและโรคเหงือก การแปรงฟันอย่างถูกวิธี ช่วยให้ทำความสะอาดฟันได้ทั่วถึง การไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันเป็นประจำทุก 6 เดือน ช่วยให้พบปัญหาฟันได้เร็วและรักษาได้ทันท่วงที เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพฟันให้แข็งแรงกันนะคะ นิทานเรื่อง กระรอกน้อยกับต้นโอ๊กใจดี กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีต้นโอ๊กใหญ่ที่ยืนต้นมานานหลายปี ต้นโอ๊กนี้เป็นที่รักของเหล่าสัตว์ในป่า เพราะเขามักจะให้ที่พักอาศัย และผลไม้แก่สัตว์ต่างๆที่ผ่านมาเสมอ ในป่านั้นมีลูกกระรอกตัวน้อยอาศัยอยู่ใกล้ๆกับต้นโอ๊ก ต้นโอ๊กได้ช่วยเหลือครอบครัวของกระรอกน้อยมาตั้งแต่พ่อแม่ของเขายังมีชีวิตอยู่ กระรอกน้อยจึงรักและเคารพต้นโอ๊กมาก วันหนึ่งในฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ อาหารในป่าขาดแคลน กระรอกน้อยไม่รู้ว่าจะหาอะไรกินเพื่อประทังชีวิต ต้นโอ๊กจึงบอกกับกระรอกน้อยว่า ถ้าเจ้าต้องการผลโอ๊ก เจ้าไปเก็บจากกิ่งข้าได้เสมอ แต่จำไว้ว่า ต้องแบ่งผลโอ๊กให้เพื่อนสัตว์อื่นๆในป่าด้วย กระรอกน้อยจึงเก็บผลโอ๊กและนำไปแบ่งให้สัตว์อื่นๆ ที่หิวโหยในป่า เขารู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเพื่อนๆ และรู้สึกขอบคุณต้นโอ๊กที่ช่วยให้ทุกคนผ่านฤดูหนาวไปได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป กระรอกน้อยเริ่มใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลิน และลืมไปว่า เขาเคยได้รับความช่วยเหลือจากต้นโอ๊กอย่างไร วันหนึ่ง ต้นโอ๊กเจ็บป่วย และต้องการความช่วยเหลือ แต่กระรอกน้อยกลับไม่สนใจและบอกว่า ต้นโอ๊กแก่แล้ว ใครจะสนใจล่ะ สัตว์อื่นๆในป่าเห็นดังนั้น จึงรีบไปช่วยต้นโอ๊กกันอย่างเต็มที่ พวกเขารดน้ำและให้ปุ๋ยแก่ต้นโอ๊ก จนต้นโอ๊กกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง กระรอกน้อยรู้สึกละอายใจที่เขาไม่เคยแสดงความกตัญญูต่อผู้ที่เคยช่วยเหลือเขา ตั้งแต่นั้นมา กระรอกน้อยจึงดูแลต้นโอ๊กอย่างดี และคอยแบ่งปันผลโอ๊กให้กับสัตว์อื่นๆในป่า ตามที่ต้นโอ๊กเคยสอน กระรอกน้อยได้เรียนรู้ว่าความกตัญญูไม่ใช่แค่การขอบคุณ แต่ยังหมายถึงการดูแลและตอบแทนผู้ที่เคยทำดีต่อเรา ข้อคิดสอนใจ ความกตัญญูเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของมนุษย์และสัตว์ มันไม่ใช่เพียงการรู้สึกขอบคุณ แต่ยังต้องแสดงออกผ่านการกระทำ การตอบแทนบุญคุณ และการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและยั่งยืน นิทานเรื่อง น้องพีไม่ชอบกินผัก ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีเด็กน้อยชื่อน้องพี น้องพีเป็นเด็กที่ไม่ชอบกินผักเอาเสียเลย ถึงแม้ว่าคุณแม่จะทำอาหารอร่อยๆที่มีผักให้ทานทุกวัน น้องพีก็ยังเลือกกินแต่เนื้อและข้าวเท่านั้น วันหนึ่ง ขณะที่น้องพีกำลังเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน พลันสายตาน้องพีก็ได้เจอกับน้องกระต่ายสีขาวน่ารัก น้องกระต่ายขาวมีขนที่สวยงาม ดวงตาเป็นประกายและกระโดดได้ว่องไว น้องพีสงสัยว่าทำไมกระต่ายขาวถึงได้มีสุขภาพดี และกระโดดโลดเต้นได้อย่างรวดเร็ว น้องพีจึงถามน้องกระต่ายขาวว่า ทำไมน้องกระต่ายขาวถึงได้มีพลังและสุขภาพดีขนาดนี้ล่ะ น้องกระต่ายขาวยิ้มและตอบว่า เป็นเพราะฉันกินผักทุกวันไงล่ะ ผักมีสารอาหารมากมายที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและมีพลัง เช่น แครอทที่ทำให้สายตาดี ผักใบเขียวที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง และผักผลไม้ที่ช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามิน น้องพีฟังแล้วก็รู้สึกประหลาดใจ ไม่คิดว่าผักจะมีประโยชน์ขนาดนี้ น้องพีอยากมีพลังและร่างกายที่แข็งแรงเหมือนน้องกระต่ายขาว น้องพีจึงอยากลองกินผักบ้าง น้องกระต่ายขาวจึงแนะนำให้น้องพีกลับไปลองกินผักที่คุณแม่ทำให้ วันรุ่งขึ้น น้องพีลองกินผักในจานอาหาร คุณแม่ทำผัดผักรวมที่มีทั้งแครอท บรอกโคลี และถั่วฝักยาว น้องพีพบว่าผักที่คุณแม่ทำอร่อยมาก และไม่นานน้องพีก็เริ่มรู้สึกว่ามีพลังและสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ น้องพีเริ่มชอบกินผักมากขึ้นทุกวัน จากนั้น น้องพีก็ได้เรียนรู้ว่าการกินผักทำให้ร่างกายแข็งแรงและมีพลังในการเล่นและเรียนรู้ในแต่ละวัน และนับตั้งแต่นั้นมา น้องพีจึงขอให้คุณแม่ทำอาหารที่มีผักในทุกๆวัน ข้อคิดสอนใจ การกินผักเป็นสิ่งสำคัญ ที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและมีพลัง การเรียนรู้ที่จะรักและสนุกกับการกินผัก จะทำให้เราเติบโตอย่างสมบูรณ์และมีสุขภาพที่ดี นิทานเรื่อง ลูกเจี๊ยบผู้ซื่อสัตย์ ณ ฟาร์มแห่งหนึ่งที่แวดล้อมไปด้วยทุ่งหญ้าเขียวขจี มีลูกเจี๊ยบตัวน้อยชื่อว่า จิบจิบ จิบจิบเป็นลูกเจี๊ยบที่น่ารักและมีนิสัยร่าเริง เขาชอบออกไปวิ่งเล่นในทุ่งหญ้ากับเพื่อนๆทุกวัน ฟาร์มนี้เป็นสถานที่ที่มีความสุขและความสงบ สัตว์ทุกตัวในฟาร์มต่างรักใคร่ดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี วันหนึ่ง ขณะที่จิบจิบและเพื่อนๆกำลังวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งหญ้า พวกเขาพบสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันคือกระเป๋าเงินใบหนึ่งที่เต็มไปด้วยเหรียญทองและธนบัตรมากมาย เพื่อนๆของจิบจิบต่างพากันตื่นเต้นและรีบมาช่วยกันเปิดดูสิ่งที่อยู่ภายในกระเป๋า เมื่อพวกเขาเห็นเงินจำนวนมาก เพื่อนๆต่างเริ่มพูดคุยกันถึงสิ่งที่พวกเขาอยากจะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นใหม่ๆ อาหารอร่อยๆ หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่พวกเขาฝันถึงมานาน ความตื่นเต้นในกลุ่มเพื่อนๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่จิบจิบกลับรู้สึกไม่สบายใจ จิบจิบเป็นลูกเจี๊ยบที่ถูกเลี้ยงดูมาด้วยความรัก และการสอนให้รู้จักความซื่อสัตย์ เขาจึงรู้ว่าการเอาเงินนี้ไปใช้เองโดยไม่ใช่ของเรานั้นไม่ถูกต้อง จิบจิบตัดสินใจที่จะหาวิธีคืนกระเป๋าเงินนี้ให้กับเจ้าของที่แท้จริง เขาจึงนำกระเป๋าเงินนั้นกลับไปที่ฟาร์ม และชวนเพื่อนๆให้ช่วยกันตามหาเจ้าของกระเป๋าเงินใบนั้น เพื่อนๆของจิบจิบรู้สึกเสียดายที่ต้องคืนเงินจำนวนมากนี้ แต่พวกเขาก็เชื่อในความคิดของจิบจิบ และยินดีช่วยเหลือกันอย่างเต็มใจ พวกเขาเดินไปทั่วฟาร์ม สอบถามสัตว์ต่างๆที่พวกเขาพบ เจ้าวัวบอกว่าไม่ได้ทำกระเป๋าเงินหล่น เจ้าเป็ดก็เช่นกัน พวกเขาเดินทางไปจนถึงบ้านของคุณยายไก่ ซึ่งเป็นไก่แก่ที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต คุณยายไก่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ เมื่อเห็นกระเป๋าเงินนั้น คุณยายไก่ก็จำได้ทันทีว่านั่นเป็นกระเป๋าของเขา เขาได้ทำกระเป๋านี้หล่นไว้เมื่อเขาออกไปทำงานในทุ่งหญ้า คุณยายไก่รู้สึกดีใจและซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากที่จิบจิบและเพื่อนๆนำกระเป๋าเงินมาคืน คุณยายไก่ขอบคุณจิบจิบและเพื่อนๆและชื่นชมในความซื่อสัตย์ที่พวกเขามี คุณยายไก่เล่าว่าเงินในกระเป๋าเป็นเงินที่เขาเก็บหอมรอมริบมาตลอดหลายปีเพื่อใช้ในยามจำเป็น การที่จิบจิบและเพื่อนๆคืนกระเป๋านี้ให้ ทำให้คุณยายไก่รู้สึกว่าในโลกนี้ยังมีความดีงามและความซื่อสัตย์ที่ไม่อาจประเมินค่าได้ หลังจากนั้น จิบจิบและเพื่อนๆก็กลับไปเล่นในทุ่งหญ้าด้วยความสุขใจ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เงินหรือของรางวัลใดๆกลับมา แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับกลับมานั้นมีค่ามากยิ่งกว่า นั่นคือความภูมิใจในตนเองและความเคารพจากเพื่อนๆและคนในฟาร์ม จากวันนั้นเป็นต้นมา จิบจิบก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆและสัตว์ตัวอื่นๆในฟาร์ม ทุกคนต่างรู้ว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็นนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำ และความซื่อสัตย์นั้นจะนำพาความสุขและความสงบมาให้กับชีวิตของเราเสมอ คติสอนใจ ความซื่อสัตย์เป็นคุณธรรมที่ยิ่งใหญ่ การทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ไม่มีใครเห็น ย่อมทำให้เรามีความสุขใจและเป็นที่รักของคนรอบข้าง
นิทานเรื่อง ตุ่นน้อย ณ ชายป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีหมู่บ้านเล็กๆที่สงบสุข ตุ่นน้อยตัวหนึ่งมีนิสัยที่ขี้เล่นและชอบวิ่งเล่นไปทั่วทั้งวัน วันหนึ่ง ตุ่นน้อยที่กำลังวิ่งเล่น ผ่านไปเห็นกระรอกและเม่นกำลังปลูกผัก ตุ่นน้อยจึงถามสัตว์ทั้งสองว่า ทำไมต้องปลูกผักด้วยล่ะ ทำไมไม่มาวิ่งเล่นด้วยกัน สนุกกว่าการปลูกผักตั้งเยอะ กระรอกจึงตอบว่า ถ้าเราไม่ปลูกผัก เราก็จะไม่มีอาหารกินในวันหน้า ผักที่เราปลูกวันนี้จะทำให้เราได้อิ่มท้องในหน้าหนาว เราจะได้ไม่ต้องเดินตากอากาศอันหนาวเหน็บเพื่อหาอาหารไงล่ะ ตุ่นน้อยฟังแล้วก็หัวเราะ มันจะเหนื่อยไปเปล่าๆนะสิ ถึงยังไงหน้าหนาวก็ยังหาอาหารได้ง่ายอยู่ดี แต่กระรอกและเม่นก็ยังคงทำงานต่อไป ไม่สนใจคำพูดของตุ่นน้อย ตุ่นน้อยกลับไปเล่นสนุกต่อโดยไม่ได้สนใจคำแนะนำของเพื่อนๆ วันแล้ววันเล่า ตุ่นน้อยยังคงวิ่งเล่นเหมือนทุกวัน ไม่เคยคิดที่จะทำงานหรือปลูกผักบ้างเลย เวลาผ่านไป ฤดูหนาวก็มาถึง ทุกอย่างในป่าเริ่มแห้งเหี่ยว ไม่มีผลไม้หรืออาหารให้หาได้ง่ายๆ ทุกหนแห่งถูกปกคลุมไปด้วยหิมะกองโต ตุ่นน้อยเริ่มหิวและรู้สึกหดหู่ แต่กระรอกและเม่นกลับมีผักที่ปลูกเพื่อเก็บเกี่ยวไว้กินตอนหน้าหนาว ตุ่นน้อยเห็นผักสดๆของกระรอกและเม่นปลูกไว้ก็รู้สึกอิจฉา และคิดในใจว่า เราน่าจะเชื่อกระรอกและเม่นที่แนะนำให้ปลูกผักไว้เผื่อหน้าหนาว ถ้าฉันขยันปลูกผักเหมือนพวกเขา ตอนนี้ฉันคงจะไม่ต้องทนหิวอยู่อย่างนี้ ตุ่นน้อยพูดกับตัวเองด้วยความเสียใจ กระรอกและเม่นเห็นตุ่นน้อยหิวและเศร้าก็รู้สึกสงสาร จึงแบ่งผักที่พวกเขาปลูกไว้ให้ตุ่นน้อยกิน ตุ่นน้อยจึงได้รู้ว่าความขยันหมั่นเพียรและการเตรียมพร้อมนั้นเป็นสิ่งสำคัญ คติสอนใจ ความขยันหมั่นเพียรในการทำงานและการเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต จะทำให้เราสามารถเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคในชีวิตได้อย่างไม่ต้องกังวล นิทานเรื่อง มิวมิวไม่ชอบกินข้าว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวแมวที่แสนอบอุ่นอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเขียว ลูกแมวน้อยชื่อ มิวมิว มิวมิวเป็นลูกแมวน้อยตัวเล็กๆ ขี้เล่นและซุกซน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้แม่แมวเป็นห่วงมาก นั่นก็คือ มิวมิวไม่ชอบกินข้าว ทุกเช้า แม่แมวจะเตรียมข้าวผัดกับปลาทูหอมกรุ่นให้กับมิวมิว แต่เจ้าลูกแมวน้อยมักจะเบือนหน้าหนีและบอกว่า มิวมิวไม่อยากกินข้าวค่ะ มิวมิวอยากกินขนมมากกว่า แล้วมิวมิวก็รีบวิ่งออกไปเล่นข้างนอกกับเพื่อนๆ โดยไม่สนใจอาหารที่แม่เตรียมไว้เลย แม่แมวรู้สึกกังวลใจ เพราะว่าถ้ามิวมิวไม่กินข้าว ร่างกายของมิวมิวจะไม่แข็งแรงและไม่มีพลังงานในการเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆ แต่ถึงแม้แม่แมวจะพยายามเกลี้ยกล่อมให้มิวมิวกินข้าวอย่างไร มิวมิวก็ยังคงดื้อและไม่ยอมกินข้าวอยู่ดี วันหนึ่ง มิ้วมิ้วไปเล่นกับเพื่อนๆในสวนสาธารณะหลังหมู่บ้าน เขาวิ่งเล่น ปีนต้นไม้และไล่จับผีเสื้ออย่างสนุกสนาน จนกระทั่งมิวมิวรู้สึกเหนื่อยมาก แต่เมื่อพยายามจะวิ่งต่อ เขากลับรู้สึกว่าขาไม่มีแรงเลย มิวมิวเริ่มหิวมากๆ มิวมิวจึงตัดสินใจกลับบ้าน แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่อยากบอกแม่แมวเพราะกลัวโดนดุ แม่แมวเห็นมิวมิวหน้าตาซีดๆและรู้สึกได้ว่าลูกแมวตัวน้อยคงหิวมาก จึงถามว่า ลูกจ๋า ทำไมดูหน้าซีดๆแบบนี้ล่ะ มิวมิวตอบด้วยเสียงเบาๆว่า มิวมิวหิวข้าวค่ะแม่ มิวมิวหิวมากแต่ไม่กล้าบอกแม่เพราะกลัวแม่จะดุ แม่แมวยิ้มอย่างอ่อนโยนและพูดว่า แม่ไม่ดุลูกหรอกจ้า แม่เป็นห่วงลูกนะ การกินข้าวเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าลูกไม่กินข้าว ลูกจะไม่มีพลังงานในการเล่นและทำกิจกรรมต่างๆ ขนมอร่อยก็จริง แต่ขนมไม่สามารถให้สารอาหารที่ร่างกายของลูกต้องการได้ มิวมิวได้ยินอย่างนั้นก็เริ่มเข้าใจและรู้สึกผิด จริงด้วยค่ะแม่ มิวมิวไม่อยากหิวอีกแล้ว มิวมิวจะพยายามกินข้าวทุกมื้อค่ะ จะได้มีแรงเล่นกับเพื่อนๆ และไม่อยากเห็นแม่เป็นห่วงมิวมิวอีก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา มิวมิวก็กินข้าวทุกมื้ออย่างมีความสุขและก็พบว่า เมื่อเขากินข้าวครบถ้วนตามหลักอาหาร5หมู่ ร่างกายของมิวมิวก็แข็งแรงขึ้น และมีพลังในการเล่นกับเพื่อนๆได้อย่างสนุกสนานทั้งวัน มิวมิวไม่เคยละเลยการกินข้าวอีกเลย คติสอนใจ การกินอาหารครบ5หมู่นั้นสำคัญมาก เพราะมันให้พลังงานและสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย นิทานเรื่อง เจ้าหมูน้อยกับเวทมนต์แห่งความสะอาด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ในป่าลึก มีหมูน้อยตัวหนึ่งชอบเล่นซนในโคลนอย่างมาก ทุกครั้งหลังฝนตก เจ้าหมูน้อยก็จะวิ่งออกไปกลิ้งตัวเล่นจนตัวมอมแมมเต็มไปด้วยโคลน แต่มีอย่างหนึ่งที่เจ้าหมูน้อยไม่ชอบเลย นั่นก็คือ การอาบน้ำ ไม่ว่าแม่หมูจะเรียกให้อาบน้ำยังไง เจ้าหมูน้อยก็จะหาทางวิ่งหนีไปแอบซ่อนใต้พุ่มไม้หรือในโคลนอย่างที่ชอบ ทำให้ร่างกายของเจ้าหมูน้อยเต็มไปด้วยคราบสกปรกและมีกลิ่นตัวที่เหม็นเอามากๆ วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหมูน้อยกำลังเล่นโคลนอยู่นั้นเอง มันก็ได้เจอกับผึ้งน้อยที่บินผ่านมา ผึ้งน้อยสังเกตเห็นเจ้าหมูน้อยที่มอมแมมและพูดขึ้นว่า เจ้าหมูน้อย ทำไมตัวเจ้าเต็มไปด้วยโคลนแบบนี้ล่ะ เจ้าหมูน้อยตอบอย่างภาคภูมิใจ เพราะข้าชอบเล่นในโคลนน่ะสิ มันสนุกมาก เจ้าควรลองดูบ้างนะ ผึ้งน้อยยิ้มแล้วกล่าวว่า แล้วเจ้าไม่กลัวว่าจะป่วยหรือ การที่ร่างกายสกปรกและมีกลิ่นเหม็นไม่ดีต่อสุขภาพของเจ้าเลยนะ แถมยังทำให้เพื่อนๆไม่อยากเข้าใกล้อีกด้วย เจ้าหมูน้อยเริ่มรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่มันยังไม่อยากอาบน้ำอยู่ดี มันจึงถามผึ้งน้อยว่า แล้วเจ้ามีวิธีทำให้ตัวสะอาดโดยไม่ต้องอาบน้ำไหม ผึ้งน้อยหัวเราะเบาๆแล้วบอกเจ้าหมูน้อยว่า ไม่มีเวทมนต์ไหนที่สามารถทำให้เจ้าสะอาดได้หรอก การอาบน้ำเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว เมื่อเจ้าหมูน้อยได้ฟังเช่นนั้น มันก็เริ่มรู้สึกเศร้า มันไม่อยากให้เพื่อนๆรังเกียจ และไม่อยากจะป่วยอีกด้วย ขณะที่มันกำลังคิดอยู่นั้น จู่ๆก็มีกบตัวหนึ่งกระโดดออกมาจากบ่อน้ำข้างๆ กบพูดขึ้นว่า ข้ารู้ว่าการอาบน้ำอาจจะไม่สนุกเท่าการเล่นโคลน แต่ถ้าเจ้าลองอาบน้ำดู เจ้าจะรู้สึกสดชื่นมากเลยนะ เจ้าหมูน้อยเริ่มคิดตามที่กบพูด มันไม่อยากให้ร่างกายมีกลิ่นเหม็น และไม่อยากป่วยเหมือนที่ผึ้งน้อยบอกไว้ เจ้าหมูน้อยจึงตัดสินใจลองอาบน้ำดู เมื่อเจ้าหมูน้อยลงไปในน้ำ มันก็รู้สึกเย็นสบายและสนุกสนานกับการอาบน้ำมากกว่าที่คิดไว้ ร่างกายของมันก็เริ่มสะอาดและมีกลิ่นหอมสดชื่น เจ้าหมูน้อยรู้สึกภูมิใจที่มันสามารถเอาชนะความขี้เกียจของตัวเองได้ หลังจากนั้น ทุกครั้งที่แม่หมูเรียกให้อาบน้ำ เจ้าหมูน้อยก็จะไม่วิ่งหนีอีกต่อไป แต่กลับรีบไปอาบน้ำอย่างรวดเร็ว ทำให้มันมีสุขภาพดีและเป็นที่รักของเพื่อนๆทุกตัวในหมู่บ้าน คติสอนใจ การดูแลรักษาความสะอาดร่างกายเป็นสิ่งสำคัญ เพราะไม่เพียงแค่ทำให้เรารู้สึกดีและสดชื่น แต่ยังช่วยให้เราสุขภาพดี ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บ และเป็นที่รักของคนรอบข้างอีกด้วย นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับนกน้อยผู้ซื่อสัตย์ เนิ่นนานมาแล้ว มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งมีนิสัยเจ้าเล่ห์และมักจะหาทางหลอกลวงสัตว์อื่นๆเพื่อประโยชน์ของตัวเอง วันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกเห็นนกน้อยตัวหนึ่งกำลังเก็บเมล็ดข้าวสาลี สุนัขจิ้งจอกจึงคิดจะหลอกนกน้อยเพื่อขโมยเอาเมล็ดข้าวสาลีนั้นมาเป็นของตัวเอง สุนัขจิ้งจอกเดินเข้าไปหานกน้อยแล้วพูดว่า เจ้านกน้อย ข้ารู้จักที่ที่หนึ่งมีเมล็ดข้าวสาลีมากที่สุดในป่า ถ้าเจ้าให้เมล็ดข้าวสาลีของเจ้ามาบ้าง ข้าก็จะพาเจ้าไปที่นั่น
นกน้อยคิดสักครู่และตอบว่า แต่ข้าต้องเก็บเมล็ดข้าวสาลีนี้ไปให้ครอบครัว ข้าต้องทำหน้าที่ของข้า ข้าไม่สามารถให้เมล็ดข้าวสาลีเหล่านี้แก่เจ้าได้ สุนัขจิ้งจอกจึงพยายามโน้มน้าวใจนกน้อยอีกครั้ง แต่ที่ข้ารู้จักนั้นมีมากกว่าและดีกว่า ถ้าเจ้าไปกับข้า เจ้าจะมีเมล็ดข้าวสาลีมากมายให้ครอบครัวของเจ้าไว้กินจนพ้นหน้าหนาวแน่นอน แม้ว่าสุนัขจิ้งจอกจะพูดจาหวานล้อมเพียงใด นกน้อยก็ยังคงยืนกรานในหน้าที่ของตนเอง นกน้อยรู้สึกว่าการทำสิ่งที่ถูกต้องสำคัญกว่าคำสัญญาที่ฟังดูดีจากคนอื่น ดังนั้น นกน้อยจึงบินหนีไป สุนัขจิ้งจอกได้แต่มองตามนกน้อยด้วยความผิดหวัง จากนั้นไม่นาน สัตว์อื่นๆในป่าก็ได้รู้ถึงความเจ้าเล่ห์ของสุนัขจิ้งจอก ไม่มีใครคบหาสมาคมกับสุนัขจิ้งจอกและไม่มีใครเชื่อสุนัขจิ้งจอกอีกต่อไป สุนัขจิ้งจอกจึงต้องอยู่ตัวคนเดียวเพราะการกระทำของตนเอง ในขณะที่เจ้านกน้อยได้กลับไปหาครอบครัวพร้อมเมล็ดข้าวสาลี และมีความสุขกับความซื่อสัตย์ในหน้าที่ของตนเอง คติสอนใจ ความซื่อสัตย์และการทำหน้าที่ของตนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่าหลงเชื่อคำสัญญาที่ดูดีจากคนที่ไม่น่าไว้วางใจ เพราะความซื่อสัตย์จะนำพาความสุขและความสงบใจมาให้เสมอ นิทานเรื่อง เจ้าหมีผจญภัยในป่าเวทมนต์ กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าเวทมนต์อันแสนไกล มีหมีตัวหนึ่งมีนิสัยขี้เกียจ วันๆก็เอาแต่นอนกินขนมและผลไม้ต่างๆ จนตัวกลมเป็นลูกบอล วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหมีกำลังนอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เจ้ากระต่ายได้มาชวนไปเล่นเกมวิ่งไล่จับกับเพื่อนๆในป่า เจ้าหมีขี้เกียจปฏิเสธและบอกว่า เราไม่ชอบวิ่งเล่นหรอก เหนื่อยเปล่าๆเราขอนอนต่อดีกว่า เจ้ากระต่ายจึงพูดขึ้นว่า ถ้าเธอไม่ออกไปเล่น เธออาจจะพลาดการผจญภัยที่สนุกสุดๆก็ได้นะ คำพูดของเจ้ากระต่ายทำให้เจ้าหมีขี้เกียจสงสัย การผจญภัยอะไรหรือ เจ้ากระต่ายยิ้มแล้วเล่าว่า ในป่าเวทมนต์นี้ มีสถานที่พิเศษที่ซ่อนอยู่เรียกว่า ทะเลสาบเวทมนต์ ถ้าใครไปถึงที่นั่นได้ จะสามารถขอพรได้หนึ่งข้อ แต่ต้องผ่านการผจญภัยที่ท้าทายมากๆ เมื่อได้ยินเช่นนั้น เจ้าหมีขี้เกียจก็รู้สึกตื่นเต้น มันตัดสินใจลุกขึ้นและเดินทางไปกับเจ้ากระต่าย ระหว่างทาง เจ้าหมีขี้เกียจต้องเดินข้ามหินก้อนใหญ่ ข้ามลำธาร และต้นไม้ที่ล้มขวางทาง เจ้าหมีขี้เกียจรู้สึกเหนื่อยมาก แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ เพราะมันอยากจะเห็นทะเลสาบเวทมนต์สุดมหัศจรรย์ ในที่สุด หลังจากวิ่งและฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย เจ้าหมีขี้เกียจก็มาถึงทะเลสาบเวทมนต์ มันรู้สึกภูมิใจและดีใจมากที่สามารถทำได้ เจ้าหมีขี้เกียจขอพรว่า ขอให้เรามีกำลังและแข็งแรง เพื่อที่จะได้ออกไปสนุกกับเพื่อนๆทุกวัน ตั้งแต่นั้นมา เจ้าหมีขี้เกียจก็ไม่ขี้เกียจอีกต่อไป มันออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อนทุกวันและสนุกกับการผจญภัยในป่าเวทมนต์ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การออกกำลังกายไม่เพียงทำให้เราแข็งแรง แต่ยังทำให้เราได้พบกับการผจญภัยและความสนุกที่ไม่คาดคิดอีกด้วย